จากเลือดที่เคยไหลเวียนได้สะดวกเนี่ยมันก็จะเริ่มหนืดขึ้น เริ่มข้นขึ้น ทำให้การส่งอาหารไปเลี้ยงสมองเนี่ยมันมีการติดขัด
This is Healthme Podcast. Your health, our goal.
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Healthme Daily สุขภาพดีขึ้นได้ฟัง ห้า นาทีต่อวันครับ ผมมีคำถามอยากจะชวนคุยกันในวันนี้นะครับ เป็นคำถามง่ายๆครับว่าในแต่ละวันเนี่ยคุณมีแก้วโปรดที่ต้องดื่มให้ได้ทุกวันไหมครับ แก้วโปรดอันนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นกาแฟเย็นที่แบบหวานมัน หรือว่าชานมไข่มุกหนึบๆ หรือว่าอาจจะเป็นน้ำอัดลมซ่าๆสักแก้ว เราดื่มเพื่อให้มันสดชื่นให้มีแรงทำงานต่อใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมจะบอกว่าไอ้ความสุขเล็กๆจากแก้วโปรดของคุณในทุกๆวันเนี่ย มันอาจจะกำลังค่อยๆทำลายสมอง แล้วก็พรากความอ่อนเยาว์ของคุณไปโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงกันของภัยเงียบนะครับของการติดน้ำหวานที่อันตรายกว่าแค่อ้วนหรือว่าลงพุงเยอะเลย ก่อนอื่นนะครับเราต้องเข้าใจก่อนนะว่าเวลาเราดื่มเครื่องดื่มหวานๆเข้าไปเนี่ย ระดับน้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยมันจะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ทีนี้อยากจะให้นึกภาพตามนะครับ ให้เส้นเลือดของเราเนี่ยเป็นเปรียบเสมือนกับท่อส่งน้ำครับ ที่ต้องส่งออกซิเจนแล้วก็สารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายของเรา โดยเฉพาะสมองครับผม ซึ่งเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุด พอน้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยมันสูงขึ้นบ่อยๆครับ มันก็เหมือนกับเราเทน้ำเชื่อมเหนียวๆเนี่ยลงไปในท่อน้ำของเราครับ จากเลือดที่เคยไหลเวียนได้สะดวกเนี่ยมันก็จะเริ่มหนืดขึ้น เริ่มข้นขึ้น ทำให้การส่งอาหารไปเลี้ยงสมองเนี่ยมันมีการติดขัดครับ แถมน้ำตาลที่มันสูงเกินไปเนี่ยมันก็จะเข้าไปกระตุ้นให้ผนังหลอดเลือดเนี่ยเกิดอาการอักเสบเรื้อรัง และผลที่ตามมาคืออะไร อาการสมองก็จะเป็นตื้อ คิดช้า ความจำระยะสั้นเนี่ยก็จะแย่ลง แล้วก็ในระยะยาวนะครับ งานวิจัยหลายชิ้นเนี่ยเขาชี้มาตรงกันเลยนะครับว่าภาวะนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญของโรคสมองเสื่อม หรือที่น่ากลัวกว่านั้นนะครับ ก็คือโรคสมองฝ่อนะครับ ที่เซลล์สมองเนี่ยมันตายไปก่อนเวลาอันควร แต่มันยังไม่หมดนะครับ นอกจากเรื่องสมองแล้วเนี่ย น้ำตาลก็ยังเป็นตัวเร่งนะครับ ให้เราแก่เร็วด้วยครับ ผมจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆนะ เคยเห็นขนมปังที่เราเอาไปปิ้งไหมครับ จากที่ขนมปังเนี่ยมันขาวมันนุ่มเนาะ พอปิ้งเสร็จเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลแล้วก็เริ่มแข็งกระด้างครับ ผิวของเราก็คล้ายๆกันเลยนะ ในผิวของเราเนี่ยมันจะมีโปรตีนนะครับที่ชื่อว่าคอลลาเจนอยู่ ที่ทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยเต่งตึงยืดหยุ่น ซึ่งเจ้าน้ำตาลที่มันลอยอยู่ในเลือดเยอะๆเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้าไปเกาะกับคอลลาเจนครับทำให้คอลลาเจนของเราเสื่อมสภาพ กลายเป็นโปรตีนที่แข็งกระด้างเหมือนกับขนมปังปิ้งเลยครับ พวกริ้วรอย ความเหี่ยวย่น ก็จะตามมาเร็วกว่าที่ควรเป็นนั่นเอง ฟังดูอาจจะน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่ว่าข่าวดีก็คือเราสามารถป้องกันได้เหมือนกัน แน่นอนครับว่าวิธีป้องกันที่ดีที่สุดก็คือลดหรือว่าเลิกเครื่องดื่มหวานๆพวกนี้ไปเลยครับ ลองเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่านะครับ หรือว่าเครื่องดื่มที่มันไม่ได้ใส่น้ำตาลแทนนะฮะ แล้วสำหรับใครที่รู้ตัวว่าติดหวานมานานเนี่ย หรือมีภาวะน้ำตาลในเลือดสูง ก็สามารถหาตัวช่วยได้เหมือนกัน ตัวช่วยจากธรรมชาติครับ ก็มีตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันครับ ใน Beta Herb ตัวนี้นะครับ เขามีสารสกัดจากมะระขี้นกด้วยครับ ที่มีงานวิจัยรองรับว่าช่วยให้ร่างกายของเราจัดการกับน้ำตาลได้ดียิ่งขึ้น ช่วยปรับสมดุลไม่ให้น้ำตาลในเลือดมันพุ่งสูงปรี๊ดหลังมื้ออาหารครับ พอระดับน้ำตาลในเลือดของเราไม่สวิง ไม่พุ่งสูง ความเสี่ยงที่จะน้ำตาลจะเข้าไปทำร้ายหลอดเลือดสมอง แล้วก็คอลลาเจนที่ผิวของเราเนี่ย มันก็จะน้อยลงตามไปด้วย เรียกได้ว่าเป็นการช่วยลดความเสี่ยงที่ต้นเหตุเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ อยากจะบอกว่าสุขภาพดีเนี่ยมันสร้างได้ด้วยนะครับ เริ่มต้นง่ายๆ แค่ลองใส่ใจกับแก้วถัดไปครับที่คุณกำลังจะดื่ม ลองเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับสมองและก็ร่างกายของเรานะครับ สำหรับวันนี้ Healthme Daily ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
This is Healthme Podcast. Your health, our goal.